ตื่นเต้น พระเอกสุดฮ็อตปรากฏตัวช่องเจ็ดอีกครั้งหลังถูกยุติสัญญาปีที่เล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ร่อนแถลงการยุติสัญญาของพระเอกในช่องอย่างโก้ วศินทร์ อัศวนฤนาถโดยในคำแถลงการระบุข้อความว่าวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณวศินทร์ อัศวนฤนาถสถานีขอแจ้งว่า ได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศินทร์ อัศวนฤนาถ โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คาดสาเหตุอาจจะมาจากการที่หนุ่มโก้ไปออกรายการต่างช่อง ล่าสุดวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โก้ได้ทำเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกครั้งด้วยการปรากฏตัวที่ช่องเจ็ด ในรายการเที่ยงบันเทิงสดงานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับต่างพากันลุ้นให้มีผลงานละครกับทางช่องอีกครั้ง